กราบสวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องตำบลบ้านกลาง ตี้ฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง และรายการข่าว BK News จากช่อง YouTube ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ก็ได้มาพบปะกับป้อแม่ปี้น้อง ในเจ๊าวันพฤหัสบดีตี้ 19 เดือนมกราคม ปี๋พุทธศักราช 2566 วันนี้ตรงกับแฮม 13 ค่ำ เดือน 4 เหนือนะเจ้า วันนี้เฮาก็มีข่าวสารมาอู้จ๋ากั๋น ทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกั๋นเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะเจ้า เป๋นข่าวเทศบาลตำบลบ้านกลาง แนะช่องทางตี้ใจ๊งานง่าย บ่แพ้ One Stop Service หนุนใช้ทราฟฟี่ฟองดู ประชาชนจ้วยเป๋นหูเป๋นต๋าปัญหาตี้พบ นายสอน อินแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลาง เปิดเผยว่า หลังจากตี้เทศบาลตำบลบ้านกลางได้นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาปรับปรุงกระบวนการทำงาน และการหื้อบริการประชาชน ได้มีการร่วมส่งผลงานเข้าประกวดในโครงการ The Smart City Showcase Award 2022 ซึ่งจัดโดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและก็สังคม ตี้มีการนำเอาเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมตี้ทันสมัย ชาญฉลาด มาเพิ่มประสิทธิภาพในการหื้อบริการประชาชน ภายใต้แนวคิดตี้ว่า ก๋านพัฒนาเมืองน่าอยู่ เมืองทันสมัย ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน จ๋นได้ฮับรางวัลชนะเลิศในระดับประเทศนะเจ้า ก็คือ รางวัล Smart City Solution Award 2022 ด้านก๋านบริหารภาครัฐอัจฉริยะนะเจ้า ผลงานโดดเด่นโครงการบ้านกลางบริการเบ็ดเสร็จ ณ จุดเดียว หรือ One Stop Service และยังคว้ารางวัล Popular Vote นะเจ้า ในโครงการแล้วก็ระบบก๋านบริการอัจฉริยะดีเด่นแหมหนึ่งรางวัลนะเจ้า ซึ่งเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮาได้นำเอาระบบบริหารงานแล้วก็ก๋านหื้อบริการปี้น้องประชาชนทั้งห้าระบบ มาหื้อบริการปี้น้องประชาชนในรูปแบบออนไลน์นะเจ้า ทั้งยังประยุกต์ใจ๊แพลตฟอร์มทราฟฟี่ฟองดูควบคู่ไปตวย เพิ่มแหมหนึ่งช่องทางในก๋านฮับเรื่องราวร้องทุกข์ หรือปัญหาตี้พบในพื้นที่จากปี้น้องประชาชนโดยตรงนะเจ้า ซึ่งทราฟฟี่ฟองดูเป๋นแพลตฟอร์มตี้จัดทำแล้วก็พัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีแห่งชาติ หรือว่า สวทช นะเจ้า สำหรับสื่อสารปัญหาของเมือง ระหว่างปี้น้องประชาชนแล้วก็หน่วยงานตี้รับผิดชอบ ประชาชนสามารถตี้จะแจ้งปัญหาตี้พบหื้อผู้ตี้รับผิดชอบโดยตรง เพื่อเป๋นก๋านแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วผ่านแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป๋นแพลตฟอร์มตี้ทำหื้อประชาชนมีส่วนร่วมในก๋านพัฒนาเมืองหื้อน่าอยู่ มีส่วนช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ของเมืองอย่างครบวงจรนะเจ้า พื้นที่ของตำบลบ้านกลางเนี่ยเป๋นตี้ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ ซึ่งก็มีหมู่บ้านชุมชนเนี่ยตั้งอยู่โดยรอบ มีประชากรมาพำนักอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นนะเจ้า ก็เลยทำหื้อเกิดปัญหาหลายๆ ด้านตวยมา ประกอบกับสถานการณ์ก๋านแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ตี้ผ่านมา ตี้จะต้องปฏิบัติต๋ามมาตรก๋านก๋านเว้นระยะห่าง จึงทำหื้อก๋านนำเทคโนโลยีตี้เหมาะสมมาใจ๊แก้ปัญหา สามารถตอบโจทย์หื้อกับประชาชนได้มีส่วนร่วมเป๋นหูเป๋นต๋า รายงานปัญหารอบตั๋วตี้พบเจอในพื้นที่ เพื่อนำไปสู่ก๋านส่งเรื่องหื้อหน่วยงานตี้เกี่ยวข้องดำเนินก๋านนะเจ้า มีสี่ประเภทปัญหาตี้ฮับแจ้ง ได้แก่ความสะอาด ไฟฟ้า ประปา ไฟถนนเสีย ถนนทางเท้า อาคารสถานที่ชำรุด อุปกรณ์ครุภัณฑ์ชำรุด จุดเสี่ยงสาธารณภัย อย่างเช่นน้ำท่วม ไฟไหม้นะเจ้า ต้นไม้ กลิ่น เสียง ก๋านขึ้นทะเบียน ก๋านประชาสัมพันธ์ ความช่วยเหลือสุขภาพ รวมจ๋นเถิงก๋านแจ้งเบาะแสก๋านทุจริตนะเจ้า ซึ่งประชาชนตี้ต้องก๋านแจ้งปัญหาในพื้นที่ตำบลบ้านกลาง สามารถตี้จะแจ้งเรื่องผ่านทราฟฟี่ฟองดูได้นะเจ้า ดังต่อไปนี้ นึ่ง ท่านจะต้องเพิ่มระบบทราฟฟี่ฟองดู โดยเป๋นเพื่อนในไลน์นะเจ้า ค้นหาไอดีตี้ว่า @traffyfondue หรือสแกน QR code นะเจ้า สอง พิมพ์รายละเอียดของปัญหา หรือว่าเรื่องตี้ต้องก๋านตี้จะแจ้ง แล้วก็กดส่ง จะปรากฏข้อความโต้ตอบจากแชทบอทนะเจ้า สาม กดตี้เมนูด้านล่างหัวข้อแจ้งเรื่องใหม่ จะปรากฏข้อความของโลเคชัน สี่ กดปุ่มแชร์ตำแหน่ง จากนั้นแชร์ตำแหน่งตี้ตั้งตี้เกิดปัญหานะเจ้า ห้า เลือกหน่วยงานตี้ต้องก๋านแจ้ง เทศบาลตำบลบ้านกลาง โดยหื้อกดปุ่มตี้ว่าแจ้งที่นี่นะเจ้า หลังจากนั้นท่านพิมพ์บรรยายปัญหาหรือเรื่องตี้ต้องก๋านตี้จะแจ้งหนึ่งข้อความ และส่งภาพปัญหาตี้ต้องก๋านแจ้ง โดยจะต้องเป๋นภาพตี้ถ่ายเอง และเป๋นภาพปัจจุบัน ก็คือหื้อท่านกดถ่ายภาพและกดส่ง หลังจากนั้นเลือกประเภทของปัญหาตี้ต้องก๋านแจ้ง อาทิเช่น ทางเท้า ถนน ความสะอาด ไฟฟ้า ประปา เป๋นต้น จากนั้นหื้อท่านรอระบบสักครู่นะเจ้า ระบบแชทบอทจะส่งการ์ดรอรับเรื่องมาทางไลน์นะเจ้า ซึ่งเพียงเท่านี้เอง ปี้น้องประชาชนก็สามารถตี้จะแจ้งเรื่อง หรือปัญหาตี้พบผ่านแพลตฟอร์มทัฟฟี่ฟองดูได้ง่ายๆนะเจ้า แล้วก็สามารถติดตามความคืบหน้า ก๋านดำเนินก๋านแก้ไขปัญหาตี้แจ้งผ่านแพลตฟอร์มทัฟฟี่ฟองดูได้เช่นเดียวกั๋นนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกั๋นพ่องนะเจ้า เป๋นข่าวจาก อบจ.ละปูน อบจ.ละปูนชวนร่วมประกวดภาพถ่ายส่งเสริมก๋านท่องเที่ยวในหัวข้อตี้ว่า มหัศจรรย์ลำพูนปี 2 by อบจ.ลำพูน Amazing Season Change Photo Contest กลับมาแหมเตื้อนึ่งนะเจ้า กับกิจกรรมประกวดภาพถ่ายประชาสัมพันธ์ แล้วก็ส่งเสริมก๋านท่องเที่ยวจังหวัดละปูน ในหัวข้อ มหัศจรรย์ลำพูนปี 2 by อบจ.ลำพูน Amazing Season Change Photo Contest โดย อบจ.ละปูน เจิญจวนเยาวชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ร่วมส่งผลงานภาพถ่ายประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดละปูนนะเจ้า ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาท โดยร่วมถ่ายทอดมุมมองความประทับใจ๋ แล้วก็มุมมองตี้แปลกใหม่ของแหล่งท่องเที่ยว อาทิเช่น โบราณสถาน สถาปัตยกรรม ประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิตต่างๆ ตี้มีอยู่และเกิดขึ้นในแต่ละช่วงฤดูนะเจ้า อย่างเช่น ฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูฝนของจังหวัดละปูน ผู้ตี้สนใจ๋สามารถตี้จะเริ่มส่งผลงานเข้าร่วมประกวดได้ดังต่อไปนี้นะเจ้า ช่วงฤดูหนาวตั้งแต่ 16 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 ช่วงฤดูร้อนนะเจ้า ตั้งแต่วันตี้ 1 มีนาคม ถึงวันตี้ 15 พฤษภาคม 2566 ช่วงฤดูฝนตั้งแต่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 สิงหาคม 2566 นะเจ้า ซึ่งท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตี้เพจหลงลำพูน บาย อบจ.ลำพูนนะเจ้า ซึ่งท่านสามารถตี้จะกดเข้าร่วมสมัครผ่านเพจเฟซบุ๊กของตาง อบจ.ละปูนได้นะเจ้า หรือสอบถามข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมตี้หมายเลขโทรศัพท์ 053 597 260 053 597 260 ต่อ 114 ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้า มาฟังข่าวจากตังจังหวัดละปูนแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้า จังหวัดละปูนประกาศห้ามบุคคลทำการเผาในที่โล่ง ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายน 2566 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 35 วัน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดละปูนเผยว่า จังหวัดละปูนได้เข้าร่วมการประชุมหารือแนวทางในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน ประจำปีงบประมาณ 2566 เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมานะเจ้า และมีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดเจียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นการบูรณาการการแก้ไขปัญหาไฟป่า และก็ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 รวมทั้งได้กำหนดช่วงเวลาห้ามเผาที่โล่งทุกชนิด ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ถึง 30 เมษายน 2566 รวมระยะเวลาทั้งหมด 35 วันด้วยกันนะเจ้า เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดี เศรษฐกิจที่ดี และคุณภาพชีวิตที่ดี โดยจะมีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงโดยหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ที่มีการลงทะเบียนของจังหวัดเท่านั้นนะเจ้า ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกัน ปัญหาในเรื่องของการเกิดไฟป่า หมอกควัน แล้วก็มลพิษทางอากาศ ที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชน จึงออกประกาศจังหวัดของจังหวัดละปูนนะเจ้า ในเรื่องของห้ามบุคคลทำการเผาในที่โล่ง ในเขตพื้นที่จังหวัดละปูน ระหว่าง 15 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายน 2566 เพื่อประชาสัมพันธ์หื้อประชาชนทราบ และปฏิบัติตามประกาศอย่างเคร่งครัด กรณีพบเห็นการกระทำโดยผิดกฎหมาย หื้อท่านแจ้งกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรือนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อทราบแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมาย หรือแจ้งหน่วยงาน ก็คือศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดละปูน หมายเลขโทรศัพท์ 053-562-963 หรือเบอร์สายด่วน 191 สถานีตำรวจภูธรทุกแห่ง ส่วนควบคุมแล้วก็ปฏิบัติการไฟป่า สายด่วน 1362 นะเจ้า ซึ่งสามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะเจ้า และสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้า เป๋นข่าวเจิญจวนพุทธศาสนิกชน ร่วมฟังเทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติ ในวันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2566 ณ วัดร่องซาว หมู่ตี้ 7 ขอเจิญจวนพุทธศาสนิกชนร่วมฟังเทศน์แล้วก็เป๋นเจ้าภาพงานเทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติ หรือตั้งธรรมหลวงนะเจ้า ในวันจันทร์ตี้ 30 มกราคม 2566 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป๋นต้นไป ณ วัดร่องซาว หมู่ตี้ 7 ตำบลบ้านกลางนะเจ้า สำหรับกำหนดก๋านงานเทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติ หรือว่าตั้งธรรมหลวง ณ วัดร่องซาว หมู่ตี้ 7 ตำบลบ้านกลาง กำหนดก๋านในวันจันทร์ตี้ 30 มกราคม 2566 ซึ่งก็จะเริ่มในเวลาประมาณ 5 นาฬิกา 30 นาที ศรัทธาปี้น้องประชาชนพร้อมกั๋นบริเวณวิหารนะเจ้า เวลา 6 นาฬิกาเริ่มเทศน์มหาชาติกัณฑ์ตี้ 1 ก็คือกัณฑ์ทศพร เวลา 7 นาฬิกา พิธีถวายธรรมาสน์เอก เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที เริ่มเทศน์มหาชาติกัณฑ์ตี้ 2 ถึง 5 นะเจ้า ได้แก่กัณฑ์หิมพานต์ ทานกัณฑ์ วรรณประเวท และชูชก หลังจากนั้นในเวลาประมาณ 11 นาฬิกา 30 นาที รับประทานอาหารกลางวัน เวลา 13 นาฬิกา เริ่มเทศน์มหาชาติกัณฑ์ตี้ 6 ถึง 13 นะเจ้า ได้แก่กัณฑ์จุลพล กัณฑ์มหาพล กัณฑ์กุมาร กัณฑ์มัทรี กัณฑ์สักกบัน กัณฑ์มหาราช กัณฑ์ชกษัตริย์ และกัณฑ์นครกัณฑ์ ซึ่งก็จะเสร็จพิธีในเวลาประมาณ 20 นาฬิกา 30 นาทีนะเจ้า ก็เป๋นกำหนดก๋านงานเทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติ หรือตั้งธรรมหลวง ณ วัดร่องซาว หมู่ตี้ 7 ในวันจันทร์ตี้ 30 มกราคม 2566 นี้นะเจ้า เจ้า สำหรับวันนี้เวลาเสียงต๋ามสายของเทศบาลตำบลบ้านกลาง และรายการข่าว BK News จากช่อง YouTube ของเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสา ทาซาว ผู้ดำเนินรายการก็ต้องขอลาไปก่อน ปะกั๋นได้ใหม่ในวันพูกนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า